เกิดเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย รู้บ่ความสวยเฮ็ดให้ผู้หญิงมั่นใจมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วถ้าผู้หญิงนะมีความมั่นใจมากขึ้น เฮ็ดอีหยังกะสิประสบความสำเร็จมากขึ้น โค้ชแก้วก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหานั้นมาก่อนจ้ะ เป็นคนที่ขี้ฮ้ายแฮง ผิวนี่แห้งหยาบกร้าน แล้วก็ผิวคล้ำผิวดำ เฮ็ดอีหยังก็บ่เคยมั่นใจในตัวเอง ก็เลยส่งผลให้เฮ็ดอีหยังก็บ่ประสบความสำเร็จจักเทื่อ จนกระทั่งมาพ้อน้องโตนี้ น้อง Pellax คอลลาเจน7ระบบ โตนี้นี่ซอยให้โค้ชแก้วสวยขึ้นจากสภาพแบบนี้เป็นสภาพแบบนี้ นี่ตัวนี้เลย กินมาได้ 7-8 เดือน คือมันเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะทุกคน จากผิวที่ดำที่หมองคล้ำก็ขาวขึ้น จากผิวที่แห้งหยาบกร้านเป็นสิวเป็นฝ้า ฝ้าก็ลดลงจางลง ริ้วรอยก็ลดลง แล้วก็ที่สำคัญหน้าก็ดูเด็กขึ้น ด้วยสารสกัดทั้งหมด 21 ตัวในเนี้ยที่ช่วยดูแลครบจบทุกปัญหาผิว บ่ว่าจะเป็นฝ้าสิวผิวผม ข้อต่อ ชะลอวัย ลดเลือนริ้วรอย ผู้ใดที่มีอาการปวดเข่าก๊อบแก๊บก๊อบดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ย ก็สามารถซอยได้คือกัน แล้วแบบนี้จะไม่ให้หลงรักน้องได้ยังไงคะ เดี๋ยวมื้อนี้มาให้โปรโมชั่น ปกติ 1 กล่องเนี่ยราคาอยู่ที่ 37,000 วอน แต่ว่าวันนี้มาให้โปรโมชั่น 3 กล่องในราคา 91,900 วอน แถมส่งฟรีทั่วเกาหลีใต้ คันผู้ใดคิดว่าราคานี้แพง ก็ให้รอไปก่อน ไม่ต้องสวย รอดูคนอื่นสวยไปก่อนค่ะ แต่ถ้าอยากสวยเลย อยากสวยชาตินี้ ลงทุนหน่อย เพราะทุกคนที่สวยเขาก็ต้องลงทุนทั้งนั้น ไม่มีใครที่ไม่สวยแล้วอยากสวยแต่ไม่ยอมลงทุนแล้วจะสวยขึ้นมาได้ บางคนฉีดหน้าฉีดโบฉีดทุกอย่างหมดเงินสูญเสียเงินไปเท่าไหร่ เดือนละ 4-5 แสน ก็ทำ แต่นี่เดือนละ 90,000 วอน บอกว่าแพง คุณก็รอไปก่อน รอดูคนอื่นเขาสวยไปก่อน รอดูคนอื่นเขามั่นใจแล้วก็ประสบความสำเร็จไปก่อนค่ะ แล้วเอาไว้สวยชาติหน้าก็ได้ สำหรับโค้ชแก้วรอไม่ไหวค่ะ ขอสวยชาตินี้ แล้วก็อยากประสบความสำเร็จในชาตินี้ ก็เอาตัวนี้ไปกินค่ะ